ทำไมค่ะถ่ายใหม่นะคะ วันนี้พี่อ้อย ลูกชาย พามาเที่ยวพัทยานะคะ ก็ ยังนั่งอยู่ในนี้เนาะเมื่อเช้า นั่งไลฟ์ก็นั่งตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเห็นว่าท้องฟ้าเปลี่ยนนะคะ ท้องฟ้าเปลี่ยน ด้วยเมฆที่งามนะคะ ฝั่งนู้นจะมีเขานะคะ พี่อ้อยไม่รู้จักเนาะว่าเป็นเขาอะไรนะคะ หลานชายนะคะ เจ้าดิวเรียกร้องให้ยายอ้อยทำคลิปเนาะ ยายอ้อยก็เลยทำคลิปนี้นะคะ ที่ทะเลนะคะ ตอนนี้คนจะน้อยนะคะ เนื่องด้วย อากาศยังร้อนนะคะ แดดร้อนมาก แดดยังร้อนมากนะคะ แดดยังร้อนมาก ก็จะประมาณนี้เนาะ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ คนไม่เยอะเนาะ แต่รถเยอะนะคะ รถเยอะมากๆค่ะ หาที่จอดรถ ยาก มากๆเลยนะคะ ต้องขับไปขับมาวนอยู่สองรอบ นะคะ วนอยู่สองรอบเนาะ ก็ พอจอดปุ๊บก็ลงนั่งก็เป็นโต๊ะข้างๆ ตรงที่เราใกล้ๆที่เราจอดนะคะ ตรงใกล้ๆที่เราจอด ตรงนี้ก็จะมีคนขายของ ขายกางเกงวอร์ม กางเกงที่เขาอะไรนะเขาเรียกบ็อกเซอร์ใช่ไหมพี่อ้อยไม่รู้จักนะเพราะเราไม่เคยใช้ นะคะ ก็จะเป็น โต๊ะอย่างนี้ตอนนี้น้องจอยก็ไลฟ์อยู่นะคะ อยู่ใน พี่อ้อยหูก็ฟังไลฟ์นะ มือก็ทำคลิปนะคะ จะเห็นนะคะหน้าไกลๆนั่นน้องซีนะคะ น้องซีกับแม่เขาเนาะ กับแม่กับพ่อเขาแล้วก็ลุงเขาก็คือลูกชายคนโตกับลูกชายคนเล็กนะคะ จูงมือหลานอยู่นะคะ แล้วก็ลูกสะใภ้เดิน อยู่ชายหาด ค่ะ ท้องฟ้าตอนนี้สวยนะคะ เพราะว่า ไม่เหมือนกับเมื่อเช้านะ เมื่อเช้าจะเป็นอีกสภาพหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้ก็จะสวย เพราะว่า แดดแรงก็จริงอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีฝนนะคะ พี่อ้อยคิดว่าไม่มีฝนโอเคนะ แต่เมื่อวานมีฝนเนาะ เมื่อวานมีฝน ขับรถมาจะฝนปรอยๆอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มี ค่ะ พี่อ้อยขออยู่ที่ธรรมชาติตรงนี้นะคะ พี่อ้อยจะไม่ใส่เสียงเพลงเนาะก็จะให้ดูบรรยากาศ นะคะ ในวิวของธรรมชาติเนาะ
เดี๋ยวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวเลย ห่วยจะเล่นไหม ก่อน เอานี่เอานี่จังนั่งเล่นต่อ
ตรงนี้ก็มีเขาค่ะ เขาไม่ใช่เขาเป็นเกาะเนาะแต่พี่อ้อยไม่รู้ว่าเป็นเกาะอะไร เกาะนี้ใหญ่นะ เกาะนี้ใหญ่มาก
ลืมในรถต้องเอาหรอกเล่นกับนิวจัง
มาว่ายน้ำไหมอ่ะ
เล่นน้ำอย่างเดียวพอแล้วเนี่ย มันลืม
ก็ถือว่าสวยงามนะคะท้องฟ้าตอนนี้เนาะ กับทะเล
ไม่ไรหรอกช่วยว่ายน้ำมาอยู่แล้วลงไปว่ายเลย
ต้องเล่นห่วงยางหรอก
นะคะ
ไก่ไปกับแบบนี้
แล้วเงินของข้าว ข้าวอะไรก็ได้
ข้าวจานเดียวไป
ข้าวจานเดียวก็ได้ เอาอะไร อ๋อ ร้อนเหรอ ได้โค้กอ่ะ ใส่น้ำใช่ไหม แล้วแบบนี้ เป็น
เออ
อะไร
ก่อน
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไซส์ใหญ่มาก
กุ้งก็เอา
กลาง
ผัด
พี่อ้อย จะถ่ายคลิปนี้นะคะจะเอาไปไว้ตรงท้ายคลิปแรกนะคะ ก็คือเป็นคลิปที่ห้องเนาะที่ห้อง เมื่อกี้เจ้าลูกชายกำลังจะปิดห้องจะไปอยู่ที่ห้องน้องซีนะคะ ก็ อันนี้ที่พักนะคะเป็น มีสระน้ำในตัวเนาะแต่เราไม่ได้ลงที่สระนี้เลยเนาะ ไปเล่นอยู่กับหลานที่นู่น นะคะไปเล่นอยู่กับหลานฝั่งนู้นเนาะ ก็ห้องพัก ก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะพี่อ้อยจะให้ดูต้นอะไรเนาะไปดูธรรมชาติ ข้างรอบๆห้อง รอบๆที่พักนะคะ ตรงนี้นะคะ มุม ที่พักของพี่อ้อยเนาะ เนี่ยจะมีดอกไม้นะคะ ที่นี่บรรยากาศเขาร่มรื่นดีมากเลยนะคะ จะมีต้นไม้ล้อมรอบนะคะ คืออากาศเขาดีมากๆ คือตอนช่วงเช้าก็จะอากาศเย็นๆเนาะ อากาศเย็นๆหน่อย แล้วข้างในก็จะปลูกพวกหมากนะคะ ตัวรอบๆข้างในก็จะเป็นพวกต้นหมาก แล้วก็จะมีพี่อ้อยไม่รู้เขาเป็นต้นอะไรเนาะ แล้วก็จะมีสน ที่เขาเรียกอะไรนะชา ไซอินเดียหรืออะไรประมาณนั้นเนาะที่เขาทำเป็นไม้พุ่มนะคะ เนี่ยพี่อ้อยชอบกอนี้มากๆเลย สวยมากๆเลยนะคะ ดอกสีแดง ถ้าเป็นสีเหลืองเขาเรียกเบิร์ดนะคะ เบิร์ดเหลืองเนาะแต่อันนี้เป็นสีแดงพี่อ้อยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า อะไรนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียก อะไรเนาะน้องๆคนไหนรู้บอกพี่อ้อยด้วยนะ คลิปนี้ มันจะพี่อ้อยจะเอาไปต่อกับคลิปที่ชายทะเลนะคะ จะเป็นเอาไปต่อกับคลิปชายทะเลเนาะ แล้วก็ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ คือเขาข้างในกว้างมากเลยนะคะ ข้างในที่พักเขาเป็นแบบร้อยร้อยห้องเลยล่ะค่ะ เยอะมากๆอ่ะ เพราะว่า น่าจะ100กว่าเนาะ เพราะว่าเขาจะเป็นในลักษณะแบบ ที่พักเขาจะเป็นลักษณะแบบรูประฆังเนาะ ปากแคบ เขาจะเป็นวงแบบข้างหน้าเล็กนิดเดียวนะคะ แล้วข้างในเขาจะขยายกว้างมากนะคะ ข้างในก็จะเป็นดอกไม้ต่างๆ แล้วก็จะมีดอกพวงชมพูนะคะ ที่ขึ้นอยู่บนต้นไม้เนาะ ที่เขาเอามาใส่ไว้นะคะ <laughs> สารพัดที่นี่มีทุกอย่างนะคะ มันน่าจะย้อนแสงอยู่เนาะ อันนี้หน้าห้องพักพี่อ้อยเนาะ แล้วก็ กำลังจะเดินไปที่พัก ห้องน้องซี นะคะ ห้องหลานเนาะ กำลังจะเดินไปห้องหลาน ก็เป็นห้องที่ติดกันนะคะ คือข้าง ข้างห้องจะติดกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ